ประเทศไทยเคยถูกยกย่องให้เป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จก้าวข้ามจากประเทศเกษตรกรรมรายได้ต่ำสู่ประเทศรายได้ปานกลางระดับบนได้ในเวลาเพียงแค่ชั่วรุ่น แต่เป้าหมายใหญ่ของเราค่ะคือการก้าวไปสู่ประเทศรายได้สูงให้ได้ภายในปี 2580 แต่ดูเหมือนว่าความฝันนี้ค่ะเริ่มเลือนลางลงเพราะว่าอัตราการเติบโตของประเทศตอนนี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าเครื่องยนต์เดิมเริ่มหมดแรงแล้ว เมลินดา กูด ผู้อำนวยการธนาคารโลกประจำประเทศไทยค่ะชี้ว่าการที่ไทยเดินทางมาถึงจุดนี้ได้แปลว่าเราเคยสำเร็จอย่างยิ่งในการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างแต่นั่นก็คือปัญหาค่ะเพราะสิ่งที่เคยใช้ได้ผลได้ทำไปหมดแล้วและการเปลี่ยนผ่านของไทยค่ะก็ 'หยุดนิ่งมานานกว่าทศวรรษ'ซึ่ง World Bank ค่ะมองว่าโมเดลการเติบโตของไทยในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของรอยต่อที่สำคัญและเขายังไม่เห็นการขยับเข้าสู่อุตสาหกรรมมูลค่าสูงอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในนวัตกรรมการวิจัยหรือว่าการพัฒนา R&D รวมไปถึงการศึกษาเพื่อทักษะแห่งอนาคตค่ะซึ่งยังอยู่ในระดับต่ำต่างจากเพื่อนบ้านค่ะที่ก้าวพ้นกับดักไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าเวียดนามที่กำลังตามเรามาติดๆแต่ World Bank ค่ะไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปค่ะซึ่งเขาเชื่อว่าไทยก็มีจุดแข็งที่นำมาต่อยอดและสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือหยุดฉุดรั้งตัวเองแล้วกล้าที่จะเดิมพันเศรษฐกิจใหม่โดยเขาเสนอว่าไทยควรใช้จุดแข็งที่มีอยู่เช่นความเป็นจุดยุทธศาสตร์กลางอาเซียนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่งและชื่อเสียงของสินค้าไทยค่ะในระดับโลกมาต่อยอดสู่ 5 อุตสาหกรรมแห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็นบริการดิจิทัล การผลิตขั้นสูงสีเขียว เกษตรอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและเชิงสุขภาพ รวมไปถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในด้านเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเขามองว่าไทยได้เปรียบอย่างชัดเจนในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพค่ะ ซึ่งผู้บริโภคทั่วโลกนั้นเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าไทยค่ะ ว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถนำไปต่อยอดค่ะ ให้กลายเป็นครัวของโลก หรือว่าเป็นสินค้าแบรนด์ระดับชาติได้กุญแจสำคัญที่จะผลักดันเศรษฐกิจใหม่คือการเปิดภาคบริการและลดอุปสรรคในการแข่งขัน โดยกูชี้ว่าภาคบริการของไทยยังค่อนข้างปิดค่ะ เมื่อเทียบกับหลายประเทศในอาเซียน ทั้งที่ภาคส่วนนี้คือภาคที่เติบโตสูงสุดในโลก การเปิดภาคบริการมากขึ้นจะช่วยให้ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดนวัตกรรมดิจิทัลได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะตอนนี้ค่ะ World Bank มองว่าอุปสรรคในประเทศไทยยังคงเยอะเกินไปค่ะ มีหลายบริษัทที่เกือบจะมาลงทุนในประเทศไทยแต่สุดท้ายค่ะ ก็หันเหไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านแทน เพราะว่าขั้นตอนยุ่งยากน้อยกว่า World Bank เสนอ Quick Win ที่สามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้งบประมาณค่ะ เช่นการปรับขั้นตอนอนุญาตให้ทำธุรกิจเทคโนโลยีใหม่ได้ง่ายขึ้น การส่งเสริมกระบวนการเงินสีเขียว และการใช้เงินภาครัฐลงทุนอย่างตรงจุดในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลและพลังงานสะอาด อีกหนึ่งกุญแจสำคัญค่ะที่จะนำไปสู่การเติบโตได้ในระยะยาวนั่นก็คือทุนมนุษย์ค่ะ ซึ่งในโลกที่เทคโนโลยีเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กูดย้ำว่าเศรษฐกิจในอนาคตจะไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตสินค้าอีกต่อไป แต่จะเป็นการผลิตโอกาสให้กับผู้คน เมื่อประชากรของเราเติบโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านค่ะ วิธีเดียวที่จะก้าวทันคือการลงทุนอย่างชาญฉลาดในเด็กๆที่มีอยู่ และการปลดล็อกศักยภาพทั้งในเชิงคนและพื้นที่ ไม่ให้ความเจริญและโอกาสกระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพ แม้ความท้าทายจะใหญ่ค่ะ แต่ไทยก็มีจุดแข็งที่ต้องรักษาไว้ นั่นคือแนวคิดเรื่องการเติบโตแบบทั่วถึง ที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งเป็นจิตสำนึกที่ดีของประเทศนี้มาโดยตลอด ซึ่งปีหน้าค่ะ ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีของธนาคารโลกและ IMF นี่คือช่วงเวลาแห่งโอกาสที่รัฐบาลไทยสามารถใช้จังหวะนี้ผลักดันนโยบายใหม่ๆที่มองไกลกว่าเดิม และการกำหนดให้ชัดเจนค่ะว่าตัวขับเคลื่อนการเติบโตและความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบของไทยคืออะไร เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางในที่สุด เพื่อนๆสามารถติดตามความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ในกรุงเทพธุรกิจค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ